คุณเป็นคนทำแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม อันนี้ฟังดูแล้วแรงมากเลย แต่ไอ้คำว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยผมหมายถึงว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์กับเป้าหมายที่คุณกำลังต้องการจะไป อย่างเช่น คุณกำลังมองในการที่จะโตสินค้าใหม่ของคุณ มี Product ใหม่ออกมาที่ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ เน้นย้ำเป็นสินค้าใหม่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นพลังงานของสินค้าใหม่อันเนี้ยมันยังอยู่แค่ หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณนั้นเอา energy ของคุณไปโฟกัสกับของเดิมที่มันพลังงานอาจจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หรือคุณอาจจะเอา energy ของคุณนั้นไปโฟกัสในการดูซีรีส์ดูหนัง ในการพักผ่อนบ้างถูกไหมฮะ เพราะว่าไอ้สิ่งใหม่ของคุณนั้นน่ะพลังงานของมันอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง คุณต้องลงแรงของคุณเองนั้นเพื่อไปสร้างพลังงานให้กับสิ่งใหม่นั้น เหมือนกับค่อยๆชาร์จแบตสร้างโมเมนตัมของเขาให้มากขึ้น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  จนมันมากพอที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกสนุกกับมัน เพราะว่ามันเริ่มไหลลื่นเป็น flow ของคุณได้ อันนี้แหละครับ มันไม่มีอะไรที่ไร้สาระหรอกนะ แค่ว่าพลังงานของคุณนั้นมันไปโฟกัสที่ใดนะครับ และที่นั้นมันใช่ในสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือเปล่า ลองดูครับ สังเกตตัวคุณเองว่าคุณใช้พลังงานไปอยู่ที่ใด คุณโฟกัสไปที่ไหน ที่นั่นพลังงานตรงจุดนั้นจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้งานใหม่ของคุณเติบโตขึ้น คุณจะต้องย้ายโฟกัสของคุณไปที่ พลังงานในสิ่งใหม่ที่คุณต้องการ ลองดูครับ สังเกตดู